แล้วก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านกำลังรับชม NONY Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารับรับเปิด donate ของ Counterstrike Global Offensive นะครับ อ่า เรียกสั้นๆง่ายๆ อ่า CSGO นะครับ นี่นะฮะ ผมเปิดรับสมัคร donate นะครับ ชื่อ Steam ผม เดี๋ยวให้ใต้ description แล้วกัน เนี่ยฮะ NONY ใจสุข จะให้ไว้ใต้ description ตัดคลิปสักครู่นะครับ กลับมาใหม่นะฮะ เนี่ย โปรไฟล์ของผมอย่างเงี้ยนะครับ ไหนดู ช่องเก็บของ ช่องเก็บของ ของผมน้อยมากนะฮะ ต้องเปิดรับสมัคร donate ไม่ว่าจะเป็นกล่องเป็นอะไรนะฮะ key อะไร ปืนอะไร เปิดรับ donate หมดเลยครับ ผมมีแค่นี้เอง ฮะ ฝากไว้นะครับสำหรับคนใจบุญนะครับ ให้ให้ของสำหรับผมนะครับ คนใจบุญนะครับ ไปเลยครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ